มีปฏิกิริยาอย่างนี้เพราะไม่ชอบสัมผัสกับสามัญชนอย่างไม่มีเหตุผลเนี่ยนะ อาจารย์วิชาคุณธรรมทำแบบนี้ได้ด้วยเหรอ อะเอ๊ะ เอ๊ะ หืม อะไรกัน ทำไมถึงไม่เป็นอะไรล่ะ เขาเลี่ยงสามัญชนเพราะปัญหาเรื่อง skill นี่เองโล่งอกไปหลายอย่างเลย นักเรียนอีวานแลบผมไม่รู้จักชนชั้นสูงที่นามสกุลแลบมาก่อนนะครับ คุณเป็นลูกนอกสมรสของตระกูลไหนครับ ไม่ต้องรู้ก็ได้ หากเปิดเผยตัวตนผมก็จะได้ปฏิบัติตัวให้เหมาะสม ไม่ต้องปฏิบัติตัวอะไรหรอก ฉันอยากจะยื่นข้อเสนอ ฉันอยากทำงานเป็นผู้ช่วยอาจารย์ที่นี่ ค่าตอบแทน30,000คาวไม่ใช่เรื่องแย่สำหรับคุณใช่ไหมล่ะ นักเรียนอีวาน ให้ทำงานกับคนแข็งกระด้างแบบนั้นต้องเรียกเงินเท่านี้แหละถึงจะคุ้ม และถ้าเป็นไปได้ก็แอบดูข้อสอบ ผมไม่ฝากเรื่องข้อสอบอยู่แล้วอย่าคาดหวังเลยครับ ชิเดิมทีแต่ละวันก็ยุ่งมากอยู่แล้ว แต่พอทำงานพิเศษให้กับอาจารย์ไฮริสก็ยิ่งยุ่งมากขึ้นกว่าเดิมอีก กายบริหารยามเช้า ทำงานในโรงเรียน เข้าเรียน ไปห้องสมุดให้เซออน รวมถึงงานผู้ช่วยอาจารย์และเตรียมก่อจลาจลกับแคนนา ยุ่งจริงๆไม่ว่างเลย จำไม่ได้แล้วด้วยซ้ำว่าได้พักในหอพักตอนไหน นี่ ทำไม มีอะไร ช่วงนี้เธอไม่สนใจฉันเกินไปหรือเปล่าอะ อะไรกันไอ้บทพูดชวนหน้าขนลุกและหน้าหงุดหงิดแบบนี้ ด่ากันยังจะดีเสียกว่า
เฮ้ย ช่วงนี้เธอไม่เล่นกับฉันเลย ถึงเราจะเล่นบทคู่อริกันก็จริง แต่ถ้าจะให้เป็นอย่างนี้ไปยันเรื่องส่วนตัวเลยเหรอ
ฉันไม่เคยเล่นบทอะไรอย่างนั้นกับเธอ
เฮ้ย ถ้าจะไปก็เอาฉันไปด้วย
เออถอยไปซะไหนบอกว่าจะเล่นบทคู่อริไง
ถ้าปิดหน้าเอาไว้ก็ไม่มีใครรู้แล้ว
ผู้หญิงผมแดงตัวใหญ่ที่คอยกอดหลังฉันก็มีแค่ทายาทของเลเทมคนเดียวเท่านั้นแหละ
โหยทำไมตระกูลของฉันถึงได้ดังแบบนี้เนี่ย
ที่เธอดังไม่ใช่เพราะตระกูลแต่เป็นเพราะนิสัยของเธอต่างหากเลน่ากลายเป็นอย่างนี้ไปได้ยังไงกันนะ แล้วแต่เธอเถอะ ฉันจะไปทำงานพิเศษแล้ว
ก็ได้ ฉันจะกอดเธอเอาไว้อย่างนี้แหละ
ตายจริง วันนี้ก็เหนื่อยอีกแล้วสินะ ก็เป็นอย่างนี้ตลอดนั่นแหละ สู้ๆนะ อีวานไฮ
เอ้าอีวานสวัสดี นี่มันอะไรกัน ความเป็นมิตรกับผู้อื่นอย่างนี้ character อัจฉริยะสายเย็นชาน่ะ จะเข้าสังคมไม่เก่งอย่างนี้หรอกนะ
ฉันไม่ใช่อัจฉริยะสายเย็นชา
ไม่ การวิเคราะห์ของฉันมันสมบูรณ์แบบแล้ว ผมของเธอสีฟ้า ตาเธอก็สีฟ้า แถมยังใช้เวทมนต์น้ำแข็งด้วยนี่นา
ฉันไม่ได้เย็นชาแถมยังโง่เขลาด้วย
โกหกผลักใส่ฉันไปก็ไม่มีประโยชน์หรอกนะ
บทพูดที่ชวนให้หงุดหงิดมาตั้งแต่เมื่อกี้นั่นมันคืออะไรกัน เออ ไม่รู้ด้วยแล้วเมินเธอแล้วไปทำงานดีกว่า ฉันมาแล้วอาจารย์เอางานมาซะ มาแล้วเหรอครับนักเรียนอีวาน นักเรียนอีวานบุตรสาวเขาเรเทมนี่มันอะไรกันครับ นั่นไงถึงจะปิดหน้าเอาไว้คนก็จำได้หมดนั่นแหละ ฉันแบกมาเพราะไม่อยากให้ไปเล่นคนเดียวน่ะ เหนื่อยแย่เลยสินะครับ ถ้างั้นช่วยเอาเอกสารนี้ไปถ่ายเอกสาร7ชุดแล้วเอาไปให้ที่ห้องบรรยายด้วยนะครับ7ชุด ปี2มีทั้งหมด8คนไม่ใช่เหรอ เมื่อวานมีคนตาย1คนระหว่างฝึกปฏิบัติครับ อ๋อ อย่างนี้นี่เองฮอสมกับเป็นภาควิชาเวทมนต์จอมบ้าคลั่ง คงต้องรีบเรียนให้ครบ4ปีแล้วจบการศึกษาซะแล้ว ถ้างั้นขอตัวไปถ่ายเอก
เดี๋ยวก่อนอาจารย์จะขอคัดค้านจะขอคัดค้านค่ะ
เรื่องอะไรครับบุตรสาวเขา
ถ้าอีวานช่วยงานอาจารย์ก็จะไม่เท่าเทียมในการสอบค่ะ ที่อยู่บนโต๊ะอาจารย์คือเอกสารการสอนทั้งหมดเลยนี่คะ ถ้าเธอเที่ยวไปเที่ยวมาแล้วจำเนื้อหาการสอบได้จะทำยังไงล่ะคะ
นักเรียนอีวานไม่ได้ความจำดีขนาดนั้นหรอกครับ
เอ๊ะ
เขาก็พูดถูกนะ แต่ทำไมถึงได้น่าหงุดหงิดอย่างนี้ล่ะ แปลกจัง
อย่าโกหกดีกว่าค่ะ อีวานฉลาดจะตาย สาวแว่จอมเย็นชาของฉันไม่มีทางสมองทึบอยู่แล้ว
แล้วผมจะโกหกเรื่องนั้นไปทำไมล่ะครับ นักเรียนอีวานไม่ได้เป็นคนหัวดีครับ ใช่แล้วฉันคือหัวขี้เลื่อยที่หาปริมาตรทรงกระบอกด้วยแคลคูลัสไม่ได้
เป็นไปไม่ได้อะเดี๋ยวนะ
เธอก็หาปริมาตรทรงกระบอกด้วยแคลคูลัส
เดี๋ยวที่ถามในตอนนั้นหมายความว่าอย่างนี้หรอกเหรอ
สมองทึบถึงขั้นนั้นเลยเหรอครับ
ยอมรับไม่ได้ ไม่ฉันไม่ยอมรับ
รู้สึกเหมือนทำเรื่องเลวร้ายลงไปเลยแฮะ ทั้งที่คนไม่ดีคือสองคนนี้แท้ๆ เอาสติปัญญาของคนอื่นมาล้อเล่นซะได้ เอาเถอะยังไงตัวก่อกวนก็ไปแล้วไปทำงานกันต่อดีไหม 1. ทำตามคำสั่งของอาจารย์ไฮริส 2. ไปยืมหนังสือตามคำสั่งของเซออน ไหนดูซิหนังสือที่จะยืมในวันนี้ ตัวจริงขององค์ชายจอมอันธพาลก็คือนักดาบอัจฉริยะ ตัวจริงขององค์ชายจอมอันธพาลก็คือนักเวทอัจฉริยะ ตัวจริงขององค์ชายจอมอันธพาลก็คือนักรบอัจฉริยะ
เซออน ยังคงฝันไร้สาระอย่างนี้อยู่เรื่อยเลย น่ารักจริงๆ เขาคงนั่งอ่านพร้อมกับหัวเราะคิกคักติดอยู่ในความเพ้อฝันในมุมห้องมืดๆแน่เลย แต่พอปิดหนังสือลงแล้วก็ได้พบกับโลกความจริงของคุมโปงร้องไห้สินะ
แค่ฉันได้เป็นจักรพรรดิแล้วก็ <laughs> ฉันจะเก็บความลับของรายชื่อของหนังสือพวกนี้ให้เองเซออน แล้วในที่สุดก็ถึงงานสุดท้ายการเตรียมก่อจราจรกับแคนนา
ดังนั้นฉันจะใส่ยาลงไปในมะเขือเทศที่เป็นอาหารเช้าวันพรุ่งนี้ แม้จะขนาดเท่ากันแต่ถ้าน้ำหนักต่างออกไปคนที่ประสาทสัมผัสไวก็จะรู้ได้ง่ายๆเลยต้องแบ่งให้เป๊ะอย่างละ5 กรัม
มีคนที่สนใจเรื่องพวกนั้นระหว่างกินข้าวด้วยเหรอ
เยอะแยะเยอะกว่าที่คิดอีกเยอะมากเลย
ก็เลยเอาเข็มฉีดยามาด้วยนี่เอง โลกของนักฆ่าช่างน่ากลัวเหลือเกิน
การหาจุดสุดถ่วงมันสำคัญมากปกติแล้วถ้ามีน้ำยาเข้าไปก็จะทำให้ขาดสมดุล ให้ลองกิ้งด้วยส้อมแบบนี้ก็จะรู้ได้
แล้วไงล่ะ แค่ไม่สร้างปัญหาให้กับแผนการก็พอแล้ว
อะอีวานกลับดีๆนะ
เธอก็กลับดีๆ ในที่สุดก็เตรียมการทุกอย่างเสร็จเรียบร้อย ทีนี้ก็หลับให้เต็มอิ่มแล้วพรุ่งนี้แค่เขียนชื่อลงในกระดาษคำตอบก็จบ ถึงยังไงก็แก้โจทย์ไม่ได้อยู่ดี แค่เขียนชื่อแล้วออกมาคนที่เข้าสอบก็มีแค่ฉันและแคนน่าเท่านั้น ถึงจะได้0 คะแนนแต่ก็รับประกันว่าจะได้เกรด A บวกใช่ไหม ถ้าอย่างนั้นคงต้องไปอาบน้ำนอนเพื่อวันพรุ่งนี้แล้วล่ะ
กลับดึกนะนักเรียนอีวาน
หืมหา
อัจฉริยะจอมเย็นชาของฉันไม่มีวันสมองทึบหรอก สภาพแบบนี้มันอะไรกันเนี่ย ถ้าแก้โจทย์คณิตศาสตร์ไม่ได้คืนนี้ก็ไม่ต้องนอน รับบทบ้าอะไรอีกแล้ว ถ้าทำอย่างนี้มันจะเปลี่ยนประเภทนิยายไปเลยนะ